ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านชื่อซ้งเสรีทองครับซ้งนี่
ถั่วต้ม ครับ
ไม่รู้จะพูดไงนะฮะคือมันเป็นความอร่อยมันมาจากความอร่อยซึ่งเก่าแก่คือมาจาก
อะไรที่เป็นเด่นๆของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าลูกชิ้น
ใช่
นะครับ
โอ้โห
ที่สร้างชื่อสร้างศิลป์
สร้างเสียงนะเสียงไม่
สร้างเสียงครับผม
ไอ้ศิลป์นั่นนี่ศิลป์แล้วนะฮะไม่ใช่ฮะสร้างชื่อสร้างเสียงให้เขาคือซ้งเสรีทองนี่ลูกชิ้นเขาเนี่ยยอดมากผมเล่านิดนึงบนภูมิใจส่วนตัวก่อนจะมาออกรายการผมไม่มีนะฮะไอ้แบบนี้อย่างที่ท่านเห็นกันอยู่ตรงนี้
นี่เสียง เป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยนะ
นะครับเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ไม่มีครับ พอวันหนึ่งอ่ะคนเราทำงานมันความมั่นใจมันมากขึ้นใช่ไหมผมบอกเฮ้ยเธอทำได้ของเธออร่อยดีจริงๆมันกลายเป็นอย่างนี้ละกลายเป็นซ้งเสรีทองซึ่งท่านเอาไปทำที่บ้านได้เลย
ใช่
แล้วยังใหม่สดเหมือนกันตลอดเวลาเหมือนกันหมด
เพราะว่าเขาฟรีดได้ป่ะก็คือเหมือนกับ
ไม่ใช่ freeze dry ฮะคือทำพาสเจอร์ไรซ์ทำทุกอย่างครบถ้วน
คือเขาทำสดโรงงาน เขาอยู่ที่รามคำแหง 24
ใช่ทำทุกอย่าง
เขาไม่ให้ออกซิเจนอยู่เลยไง
ใช่ฮะ
เขาแบบ
แล้วก็เนี่ย
ใช่เป็นสุญญากาศ
สุญญากาศผมพูดผิด
สุญญากาศไม่ใช่ freeze dry มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
พอมันทำอย่างนี้เสร็จก็ต่อยอดทำโน่นทำนี่ทำนั่นจนล่าสุดเนี่ย ซ้งเสรีทองให้เกียรติกับเรา มาอยู่ที่ ครัวคุณต๋อยเพลสที่
คงต่อยเพลส
เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับ
ครับท่านต้องไปที่เดอะคริสตัล ท่านต้องไปเจอกับครัวคุณต๋อยเพลสผมการันตีท่านจริงๆว่าที่นั่นเรารวมความอร่อยไว้อย่างเหลือเชื่อแล้ววันนี้ซ้งเสรีทองจะมาเสนอเมนูใหม่อีกเมนูหนึ่งซึ่ง ท่านหากินที่ไหนไม่ได้ เพราะมันเป็นของเขา มันคือข้าวต้มแห้งทรงเครื่อง
ครับ
ครับ
แบบของซ้งเสรีทอง
แบบของสง
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชาติชายพรหมพฤกษ์จากซ้งเสรีทองครับ
คุณโมดครับ คุณโมดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโมดมานี่เลยลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องมด
นี่เด็กสร้างเลยครับ
นะฮะนี่ก็เด็กสร้างอ่ะ
เหรอ
อันนั้นสร้างชื่อสร้างเสียงอันนี้สร้างนี่สร้างเสียง
ไม่ใช่ สร้าง พูดอะไรก็จะออกไปทางหนี้สินอย่างเลยครับไม่ทราบว่าจริงๆถ้าเขาหนี้สินขนาดนี้โมดขออายืมสัก
เข้ามา
ว้า
200
โอ้ยคุณจะไปยืมเขาไม่ได้
ไม่ต้อง แล้วแต่ยืมเขาหน่อยเพราะว่าต้องมาใช้หนี้แทนมัน จริงๆแล้วซ้งนี่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเก่าแก่และนานแล้วนะ
ได้ครับ 40-50 ปีแล้วครับผม
40-50 ปี
ใช่ครับ
แล้วก็ตลอดเวลาตอนแรกเริ่มต้นเลยจริงๆซ้งเริ่มจากอะไรซ้งเสรีทอง
เริ่มจากเป็นร้านข้าวแกงเฉยๆครับ
เนี่ยดูนะท่านผู้ชมดูอ่ะเล่าต่อสิลูกพัฒนาการ
เป็นร้านข้าวแกงเฉยๆทีนี้คุณย่าก็ค่อยๆพัฒนาสูตรต่างๆมาแล้วก็คุณพ่อก็เข้ามาช่วยคุณย่าคุณพ่อก็นำสูตรลูกชิ้นปลาเนี่ยเริ่มฝึกทำ
ครับ
แล้วก็ทำมาเปลี่ยนจากร้านข้าวแกงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วพอเราทำลูกชิ้นปลาเป็นแล้ว
อ่า
โอเคแล้วก็สืบเนื่องจากนั้นมาถึงรุ่นผมจนทุกวันนี้เลยครับ
รุ่นเราจบอะไร
ผมจบmarketing ที่ ABAC ครับ
จบ marketing ที่ A-BAC คือเอาง่ายๆคนสมัยก่อนอ่ะไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยหรอก
ครับผม ครับ
แต่ส่งลูกส่งหลานเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยกันหมด
ใช่
ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นลูกหลานที่ดีคือไม่ทิ
ครั้บ
งของในครอบครัว ไม่ทิ้งของในตระกูลก็มาช่วยพัฒนาจนกลายเป็นอย่างที่พูดเมื่อกี้อาพูดถูกหรือผิด
ถูกต้องเลยครับผม
ถูกต้องเลยตามนั้นเลยและจริงๆแล้วครอบครัวเขาตระกูลเขารักกันมาก
ใช่ครับ
รักกันจริงๆนะครับ มีใครคนหนึ่งซึ่งมีบุญคุณกับเรามาก
ใช่ครับ คุณอาโกเพนครับ
ๆเรียกโกเพนใช่ไหมเรียกโกเพน
เป็น แม่คนหนึ่ง
โกเพน
นี่เหมือนแม่เลยนั่งอยู่นี่โกเพน
ผมเรียกแม่เพนเลยแม่เพนนะครับ
ท่านผู้ชมผู้หญิงคนนี้เก่งจริงๆฮะ
สวัสดีค่ะ
คิดอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ได้หมดทุกอย่างในโลกเลยนะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับของกินนะถ้าเป็น
จริงน่ารักมาก
อาหารเนี่ยของเขาหมดเลย
เรื่องเกี่ยวกับของกิน ของเขาหมดเลยแล้วเขาก็ดูแลตลอดเลยเพราะว่ารักไอ้นี่เหมือนลูก
ครับ
รักเหมือนลูกเลยใช่ไหมเพน
ใช่ค่ะ
แล้วเพนมีลูกไหมจริงๆ
ไม่มีค่ะ
อ๋องั้นไม่ใช่แล้วงั้น
มีน้องมดเนี่ยแหละค่ะ
แม่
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 ที่ว่าแม่หายไป
แม่หนูเจอแม่แล้ว
แม่หายไปไง
แม่หนู
นี่ดูหน้าโมดเลยโมดอ่ะอ้าวเอาไปอย่างนี้เลยเหรอ
มันเอาอย่างนี้โมต้องระวัง
แม่เพนแม่เพน
นั่นแหละฮะเขาก็เลยเลี้ยงดูกันมาแล้วก็ทำอย่างเงี้ยตอนนี้พอซ้งเสรีทองมาอยู่ที่ครัวคุณต๋อยเพลสสิ่งใหม่ที่มันต้องเกิดเขามีอยู่แล้วทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้
ใช่
มีหมดอยู่แล้วแล้วของเก่าของเดิมเขาก็อยู่ที่นั่นแหละ
ครับ
ครับ
แต่เขาทำอันนี้มาเพิ่มใหม่อย่างนึงให้เป็นชื่อเป็นเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ให้กับเราด้วย มีที่นี่ด้วย นั่นคือข้าวต้มแห้งทรงเครื่องเขาทำกันอย่างไรท่านผู้ชมพร้อมแล้วพบกันเลยครับข้าวต้มแห้งทรงเครื่องจากซ้งเสรีทอง
เสรีทอง
นี่ครับทั้งหมดเครื่องทั้งหมด นะฮะเพนเป็น หัวเรือใหญ่ในการทำทั้งหมดนะครับเราต้องทำป้าเต็งก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับผมจะเริ่มจากต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปครับ
เริ่มต้นครับ ครับ ครับ
เพื่อเตรียมต้มหมูครับผม
ครับ
โอเคหมูที่ใช้จะเป็นสันคอหมูนะครับผมเพื่อจะได้มีความนุ่มนะฮะ
ครับ
ต้มประมาณ30นาทีนะครับหมั่นช้อนฟองออกนะครับ
ครับ ครับมันจะได้ไม่คาว
จะได้ไม่คาว
ครับ
พอหมูเริ่มสุกได้ที่ก็ตักขึ้นนะครับนำมาพักไว้นะครับ
ครับ
ต่อไปเราจะเป็นกระบวนการหั่นนะครับ
ครับ
บะเต็งเนี่ยต้องใช้เป็นหมูทรงเต่านะครับผมก็จะหั่นเป็นทรงเต่ามา
ใช่ครับ ครับผม
โอเคครับ
นี่ครับ
โอเคหั่นได้ที่นะครับ
นี่ครับ
เราก็จะเริ่มตั้งน้ำมันนะครับไฟกลางนะครับ
ครับ ตั้งน้ำมันไฟกลาง
ใช้กระเทียมครับลงไปเจียวครับผม
ครับผมเจียวกระเทียมก่อน
เจียวจนให้หอมแล้วก็เหลืองนะครับแล้วก็นำหมูครับลงไปผัดด้วยกัน
ครับ เอาสันคอหมูเมื่อสักครู่นี้ไปผัดด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับ
ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส8ช้อนครับ
ครับ
ซีอิ๊วขาว4ช้อนครับ น้ำตาลปี๊บ5ช้อนครับ
ครับ
น้ำตาลทรายอีก8ช้อนครับ
ครับ
แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดจนเข้ากันเริ่มเหลืองแล้วก็เติมด้วยซีอิ๊วดำครับเพิ่มสีอีก4ช้อนครับ
ครับ นี่คือกระบวนการที่ทำบะเต็งนะท่านผู้ชมฮะเริ่มต้นก็ไม่ง่ายแล้ว
ใช่ครับ ตัดรสด้วยเกลืออีกครึ่งช้อนครับผม
ครับผมเริ่มต้นก็ไม่ง่ายเพราะที่ร้านต้องทำใหม่สดงี้ตลอดทุกวันนะฮะทุกวัน
ทำใหม่สดใช่ครับ เริ่มเร่งไฟครับเพื่อให้หมูเริ่มงวด
ตอนมันเริ่มงวดสังเกตนะฮะเราเติมน้ำตาลไปเยอะน้ำมันมาเองนะครับ
สังเกต มันจะเริ่มรัดตัวแล้วมันเริ่มใสแล้วใช่ครับ
มันใสสวยอย่างนี้แล้วก็คือใช้ได้แล้วบะเต็งนี้ครับ
ใช่ครับ ต่อไปทำน้ำจิ้มครับเริ่มพริกจินดา1ถ้วยครับ
เอาพริกจินดาหนึ่งถ้วย
กระเทียม1ถ้วยครับ
ครับ
น้ำปลา1ถ้วยครับ
ครับ
น้ำมะนาว3/4ถ้วยครับ น้ำตาลทราย1ถ้วยครับ
ครับ
ปั่นให้พอหยาบนะครับผม
ครับ นี่คุณดีมากเลยคุณใช้เพนอย่างเดียวเลยนะครับดีมากดีมากใช้เลยนะครับ
ใช้โกใช้โก
<laughs> เติมเต้าเจี้ยวบด3ช้อนครับ
เสร็จแล้วก็เอา เต้าเจี้ยวบดใส่ทีหลังนะฮะไม่ได้ปั่นรวมนะฮะ
ใช่ครับใช้ที่หลัง ซีอิ๊วหวานนะครับอีก2 ช้อนครับ
ครับ ครับผมครับผม
โอเค ผักชีซอยครับ
ครับ อย่าเอาไปปั่นรวมนะมันจะเหม็นเขียวนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็คนเขาให้เข้ากัน
นี่เขาต้องทำแบบนี้นะครับ
โอเคเราจะทำเริ่มข้าวแห้งนะครับนำน้ำข้าวสวยครับลงไปลวกในน้ำซุปกระดูกหมูครับ
ครับ ลวกในน้ำซุปกระดูกหมูนะไม่ใช่ลวกเปล่าๆนะครับข้าวแห้งนะครับไปลวกแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ โอเคได้ครับ แล้วก็แต่งจานด้วยหมูวะเต็งเมื่อกี้นะครับที่เราทำเอาไว้แล้วก็ลูกชิ้นทอดของทางร้านนะครับมี
ครับ อันนี้ไม่มีใครเหมือน
ไม่มีครับ
มีอะไรบ้างลูกชิ้น
มีลูกชิ้นปลากลมปลาลักบี้ปลาเส้นหือกล้วยแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งครับ
ครับ
แล้วก็โรยด้วยกากหมู
ครับ
ข่าป่นนะครับ
อันนี้สำคัญมาก
พริกไทยป่นกระเทียมเจียว
ครับ ครับ
แต่งจานครับ โรยต้นหอมอีกนิดนึงครับผม
ครับ
จานพร้อมเสิร์ฟครับ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับข้าวต้มแห้งทรงเครื่องครับ
นี่รอไฟเขียวเลยอะ
ผมกำลังทานได้เลยครับผมการันตีท่านผู้ชมได้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเพราะอย่างหนึ่งอย่างสำคัญที่สุดเลยลูกชิ้นปลาของซ้งเสรีทองเนี่ยเป็นลูกชิ้นปลาแท้ๆ
แท้ 100% เลยครับผม
100% ใช่ครับ
ไม่ผสมแป้งครับผม
ไม่ผสมเลยคือพอออกรายการผมไปแล้วมันเหมือน
มาตรฐานแล้ว
โดน เหมือนโดนขวานจามหน้าไปแล้วว่า
เหมือน ไม่ใช่เหมือนตราตอกหน้าไว้แล้วว่า
ตราว่าทำไม่ได้ไง
อ่า
ถึงอยากจะผสมแป้งขนาดไหนยังไงก็ทำไม่ได้อีกแล้ว
ทำไม่ได้แล้วครับต้อง
ชีวิตนี้ไม่มีวัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปซื้อของเขาท่านก็จะรู้เลยว่า <coughs> ราคาเขาแตกต่างผมพูดตรงๆก่อน
ครับใช่ใช่
แต่เพราะมันเป็นของแท้ไง
ใช่ครับ
ราคาจะให้เหมือนกันกับที่ผสมแป้งมันเป็นไปไม่ได้
เราใช้ปลาที่คัดเกรดที่ดีสุดในตลาดที่มีแล้วถึงมาใช้
ใช่ไหม
ในการทำใช่ครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันออกมาเป็นลักษณะนี้ลวกข้าวท่านผู้ชมยังลวกในน้ำซุปอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะข้าวมันจะหอมเนี่ยมันจะเพิ่มรสชาตินะไอ้ข่าป่นนี้เป็นเสน่ห์สุดๆนะถ้าท่านไม่รู้จักท่านต้องรู้ว่าเมนูนี้คือเสน่ห์มันบ้าเต็งท่านทำเป็นไหมทำไม่เป็นก็ทำอย่างที่เธอบอกเมื่อกี้เนี่ยมันจะทำได้อย่างง่ายๆเลยนะแต่ข่าป่นมันเพิ่มเสน่ห์เพิ่มกลิ่นหอมส่วนกากหมูที่เป็นกากหมูใหม่นะใหม่สดทุกวัน
ทุกวันครับเตรียมมาทุกวัน
ต้องทำทุกๆวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ได้
นี่มันเหม็นหืน
มันจะเหม็นหืน
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่เพิ่ม texture นะฮะมันอร่อยด้วยกินแล้วกรอบเชิญครับ
คือตัวข้าวก่อนเลยนะคุณผู้ชมครับคือตัวข้าวแห้งอ่ะมันข้าวมันจะต้องนุ่มอ่ะซึ่งมันนุ่มแบบนุ่มดีมากเลยแล้วมันแบบกำลังพอดีเลยอ๋อกินด้วยวิธีการยังไม่ราดน้ำจิ้มอะไรเลยนะคลุกทั้งหมดเพราะต้องการรสชาติของซอสบะเต็งทั้งหมดเราคลุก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 แล้วกินคุณจะเจอข้าวที่นุ่มกับตัวบะเต็งที่มันกำลังพอดีเลยแล้วมันชิ้นมันพอดีน้ำมันกำลังหวานหวานหอมๆเลยจากนั้นเพิ่มรสชาติด้วยน้ำจิ้มเข้าไปเพื่อเอาประสิทธิภาพของลูกชิ้นเข้ามาเพิ่มโหอร่อยมาก
ใช่ครับ
เจออย่างเงี้ยคุณต่อยเพชรเจอทุกวัน
ต้องลองทานลูกชิ้นปลาทอดตัวนี้ครับ
อันไหนอันนี้เหรอ
เราจะทำที่เป็นไซส์พิเศษที่เราทำให้ครัวคุณต๋อยเพชรเท่านั้นนะครับที่ร้านจะไม่มีไซส์นี้นะครับผม
ไม่มีไซนี้
โอ้
ใช่ครับ
ทั้งหมดที่ท่านเห็นอยู่ในจานนี้พิเศษที่นี่เท่านั้นจริงๆ
ตัวลูกนี้เลย ลองทานลูกนี้ครับ
อันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้เหรอ
กินเนี่ยกินยัง
ใช่ครับตัวนี้เลยครับ
อันน้อย
อ๋อที่ร้านจะมีแต่ไซส์ปกติส่วนที่ครัวคุณต๋อยเพชรจะทำเป็นไซส์ที่มาตรฐานใหญ่ขึ้น
โห
มันหนึบมาก
แล้วเนื้อปลาจะ texture มากขึ้น
มันเด้งหนึบมากเลยอะ
เออหนึบมาก
ใช่ครับ
ลูกนั้นอะ
ใช่ครับลูกนั้นเลยครับ
เด้งหนึบ ขนาดกำลังแบบพอดีคือมันจะใหญ่กว่าปกติเลยนะ
นี่ผมพูดอะไรคำได้ป่ะผมอยากจะพูดจริงๆนะเนี่ยและนี่คือปกติที่ร้านเลย
ปกติเราเว้นต่างแค่ไซส์ของลูกชิ้น ใช่ครับ
แล้วคือเนี่ยเวลาเราไปกินที่ครัวคุณต๋อยเพชรก็แบบนี้เด๊ะเลย
แบบนี้เลยครับแบบที่อาเห็นแล้ว
เป็นผมทำนะทำไงผมขอซื้อข้าวเปล่าอีกชามครับผมสามารถกินได้2 ชามอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาให้
เขาให้ของเยอะมาก
พวก บัตรเต็งให้ของเยอะมากคุณผู้ชม
โหตัวบด
คุณผู้ชมครับ ร้านสงเสรีทอง วันนี้ขอบคุณโกเพนนะครับ
ครับ
บอกเลยว่าถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้เราคงไม่ได้กินเมนูเด็ดๆหรือว่าอร่อยๆหลากหลายเมนูนะครับใครสนใจจากร้านซ้งเสรีทองนะครับวันนี้ขอบคุณน้องโมดด้วยนะครับไปเจอกันได้ครับที่เอกมัยรามอินทราคริสตัลนะฮะ
ยินดีครับ ใช่ครับ
คริสต์พาร์ค
คริสตัลปาร์คเอกมัยรามอินทราเมนูข้าวต้มแห้งทรงเครื่องไปโดนกันได้ครับเพราะเมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ขอบคุณครับ
อร่อยจริง
โอ้อร่อยมากพี่เพนอร่อยจริงมด
ครับ
มด
ยินดีที่ชอบครับ
ไม่ใช่ที่ชอบมันอร่อยจริงๆ
มันอร่อยจริง
อยากจะพูดคำนะ
อร่อย
ไอ้นี่เขามาตั้งไว้นึกว่ามันเท่ๆนะน้ำซุปยังอร่อยเลย
หอม
เฮ้ยเพนเธอทำงี้ตลอดนะ น้ำซุปนี่เธอทิ้งไม่ได้เธอรู้ไหมว่าอะไรมันเป็นเสน่ห์สุดๆไอ้เครื่องเคียงของมนุษย์เนี่ยเสน่ห์สุดๆน้ำซุปเธออร่อยมากจริงๆแล้วมันถึง
ใช่
หอม
ขนาดว่านี่มันไม่ได้ร้อนจีนะดมมันยังมีความสุขเลย
เนาะ จริงจริงคืออย่างนี้อาพูดถูกเลยว่าอย่าคิดว่ามันไม่มีค่านะ
โอ้โห
พริกน้ำปลาจะเป็นน้ำซุปหรืออะไรเงี้ยที่อยู่ข้างๆจานอ่ะเนี่ย
ใช่นี่ไอ้ที่เมื่อกี้ที่เขาทำเนี่ย เธอผสมลงไปกินดูดิอร่อยมากนี่บ้าป่ะนี่เขารายการนะเนี่ย
อร่อย อันนี้ชิมเพื่อคนดูคุณมดเวลามันน้อยผมถามนิดเดียว
ไอ้ที่มากินหมดเลย
ครับ
ขอถามนิดเดียวคือไอ้ที่ครัวคุณต๋อยเพชรนอกจากมีข้าวต้มแห้งแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
มีเย็นตาโฟครับมีบะหมี่แห้งมะเต็งเลย
มีหมด
อ๋อเหรอ
ครับผมใช่ครับ
ไปโดนคุณผู้ชมต้องไปโดนกัน
ท่านไปโดนเถอะครัวคุณต๋อยเพลสไม่มีคำว่าผิดหวังผมรวมจริงๆท่านผู้ชมผมพูดง่ายๆผมตั้งใจมากๆที่เนี่ยตั้งใจอยากจะให้ความอร่อยมันทั่วถึงกับคนแล้วรวมความอร่อย
อร่อยอ่ะ
60-70 ร้านอยู่ในนั้นอ่ะ
ฮะ
ใครจะทำอ่ะ
ใช่
ผมทำ
ผมบ้าครับ
วันนี้ขอบคุณ วันนี้ขอขอบคุณคุณชาติชายครับขอบคุณร้านซ้งเสรีทอง
ใช่
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ครับ
นี่คือครัวคุณต๋อยครับ
แน่นอน
รายการหนึ่งที่ตั้งใจจริงๆมอบความอร่อยให้กับท่าน
ใช่
เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
แน่นอน
อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้ไปกันที่
สนามสแควร์
สยามสแควร์ มันไม่เหมือนของที่ท่านเคยเห็นไม่เหมือนที่ไหนต้มยำไก่จี
ใช่
มันไม่มีนะท่านผู้ชม
คุณผู้ชม แบนต้นแบน
ถ้าไม่กิน ดอกหอมผัดตับหมูครับ
หนูบอกเลยว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อร่อยมาก
มันมีความเฉพาะตัวสูงมากแล้วก็ได้
น้องคนคอนน้องคนคอน
ก่อนอะไรอ่ะ
อ๋อ
ขอนวัน
ก่อนหวาน